ธุรกิจ Green Chip เกิดจากแนวคิดในการสร้างคาเฟ่สำหรับคนที่รักสุขภาพ โดยเน้นการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ เช่น กาแฟออร์แกนิก ผลไม้สด น้ำผักผลไม้สกัดเย็น และขนมที่ลดน้ำตาล เพื่อให้ผู้บริโภคได้ดื่มด่ำกับความอร่อยไปพร้อมกับการดูแลสุขภาพ อีกทั้งยังเป็นการตอบรับกระแสคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น Green Chip จึงไม่ใช่แค่คาเฟ่ทั่วไป แต่เป็นพื้นที่แห่งความผ่อนคลายที่ผสมผสานความสดชื่นกับแนวคิด ดื่มดี มีประโยชน์ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่หันมาดูแลสุขภาพในแบบที่ยั่งยืน และนี่คือภาพรวมของธุรกิจ Green Chip จุดแข็งของธุรกิจใช้วัตถุดิบออร์แกนิกเพื่อสุขภาพ มีเมนูที่หลากหลาย เช่น กาแฟ สมูทตี้ เบเกอรี่เพื่อสุขภาพ ทำเลร้านสามารถนั่งทำงาน นั่งพักผ่อนได้ มีช่องทางการขายทั้งหน้าร้านและออนไลน์ บริการลูกค้าด้วยระบบสะสมแต้มและโปรโมชั่น จุดอ่อน ต้นทุนวัตถุดิบออร์แกนิกค่อนข้างสูง ต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน อันส่งผลต่อคุณภาพ ร้านกาแฟเพื่อสุขภาพยังเป็นตลาดเฉพาะ ทำให้ลูกค้าไม่กว้าง ต้องใช้เวลามากในการสร้างการรับรู้ถึงของแบรนด์ โอกาสธุรกิจ กระแสรักสุขภาพและการดูแลตนเองกำลังเติบโต คนทำงานและวัยรุ่นนิยมดื่มกาแฟทุกวัน แพลตฟอร์มเดลิเวอรี่กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสขยายเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ อุปสรรคและความเสี่ยง ธุรกิจร้านกาแฟมีการแข่งขันที่สูงมาก เศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนทำให้ลูกค้าลดค่าใช้จ่ายสินค้าพรีเมียม ราคาวัตถุดิบออร์แกนิกอาจผันผวนและหาได้ยากในบางช่วง เกิดการเลียนแบบธุรกิจโดยคู่แข่ง และนี่คือภาพรวมของธุรกิจ Green Chip ที่เราได้ออกแบบผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า Business Model โดยมีรายละเอียดดังนี้ กลุ่มลูกค้า กลุ่มลูกค้าคือ นักเรียนนักศึกษาตั้งแต่อายุ 10 ถึง 23 ปี กลุ่มคนออกกำลังกายวัยกลางคนและผู้สูงอายุ คุณค่าของสินค้าและบริการคือ กาแฟสดออร์แกนิกจากธรรมชาติไม่ผสมน้ำตาล เมนูอาหารเพื่อสุขภาพ ผักปลอดสารพิษที่มีความหลากหลาย บรรยากาศร้านที่มีความอบอุ่นผ่อนคลาย มีบริการขนส่งสะดวกสำหรับผู้บริโภค ช่องทางเข้าถึงลูกค้าได้แก่ หน้าร้าน โซเชียลมีเดีย แอปเดลิเวอรี่ ความสัมพันธ์กับลูกค้า ทางร้านมีบริการสะสมแต้มครบ 10 ครั้ง แลกฟรี 1 ครั้ง มีบริการมา 4 จ่าย 3 เดือนละ 1 สัปดาห์ มีกิจกรรมโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อลุ้นรับรางวัล รายได้หลักคือ รายได้จากการขายกาแฟ เมนูเพื่อสุขภาพ จากบริการขนส่งออนไลน์ สินค้าอื่นๆ ของร้าน เช่น เสื้อผ้าแบรนด์ หมวก แก้วน้ำ ทรัพยากรหลักคือ สูตรเมนูกาแฟของร้าน พนักงานบาริสต้า อุปกรณ์การทำกาแฟ เช่น เครื่องบด แก้วน้ำ ทำเลของหน้าร้าน เพจออนไลน์ กิจกรรมหลักคือ ชงกาแฟ จำหน่ายสินค้า พัฒนาเมนูใหม่เพื่อตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น ดูแลหน้าร้านและเดลิเวอรี่ ดูแลสุขภาพสินค้าและบริการ พันธมิตรของธุรกิจได้แก่ นักโภชนาการ เกษตรกรปลูกผักผลไม้ปลอดสารพิษ ร้านขายกาแฟออร์แกนิกในชุมชน บริษัทขนส่งเดลิเวอรี่ โครงสร้างต้นทุนได้แก่ ต้นทุนวัตถุดิบ 45,000 บาทต่อเดือน ค่าน้ำค่าไฟ 5,000 บาทต่อเดือน ค่าแรงพนักงาน 36,000 บาทต่อเดือน ค่านักโภชนาการ 15,000 บาทต่อเดือน ค่าบำรุงรักษา 10,000 บาทต่อปี ค่าอุปกรณ์ในร้าน 20,000 บาท ค่าโฆษณาสื่อออนไลน์ 2,000 บาทต่อครั้ง ค่าขนส่ง 30,000 บาทต่อเดือน Green Chip เป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพที่เน้นผักปลอดสารพิษและผักออร์แกนิกที่รับมาจากชาวบ้านในชุมชน ร้าน Green Chip เป็นร้านที่สามารถนั่งชิลได้บรรยากาศดี ราคาเริ่มต้นรายการละเพียง 30 บาทขึ้นไป โดยเฉลี่ยกำไรอยู่ที่ 40% ของราคาสินค้า ร้าน Green Chip จะเปิดบริการทุกวัน โดยรายได้เฉลี่ยหน้าร้านจะอยู่ที่ 70,000 บาทต่อเดือน หักผลกำไรจะเท่ากับ 28,000 บาท ยอดขายออนไลน์จะอยู่ที่ 100,000 บาทต่อเดือน แบ่งผลกำไรเป็น 40,000 บาทต่อเดือน และสินค้าอื่นๆจะอยู่ที่ 20,000 บาท แบ่งผลกำไรเป็น 8,000 บาท ซึ่งรวมผลกำไรต่อเดือนจะอยู่ที่ 76,000 บาท